ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์วินเทจนะครับสวยคลาสสิกรับดีรับไวนะครับ เสียงดีนะครับ มาจากเยอรมันอีกเครื่องหนึ่งนะครับ Philips นะครับ เอช หกเก้าศูนย์ทับสามสิบสามนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศเบลเยียมนะครับ Make in Belgium นะครับ ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ สภาพสวยนะครับ ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ อายุ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับจูนเนอร์ตัวนี้นะครับ รับคลื่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะครับ ตัวนี้รับคลื่นบ้านเรานะครับถึง แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่ นะครับ แต่ผมลองปรับคลื่นดูนะครับ วิ่งขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยหก นะครับ ตัวนี้นะครับ รับได้สบายๆนะครับ รับดีรับไวชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ เครื่องภายในเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ เครื่องภายในนี่เครื่องสไตล์ยุโรปนะครับ แน่นมากนะครับ ภายในนะครับ สวยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เป็นเกรด audio อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยมากครับเครื่องของเขานะครับ ผมก็จะมีแจ็คสัญญาณให้นะครับ มีเสาอากาศต่อออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้แดนได้เลยนะครับนี่ครับ เครื่องต่างๆนะครับ สวยมากนะครับ ทนทานมากนะครับ รุ่นพวกนี้นะครับหม้อแปลงก็เป็นแบบซีคอด้วยนะครับกันสัญญาณรบกวนนะครับ สวยครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดเครื่องเลยครับ เสียงดีครับ เสียงแนวแนวไฮไฟเลยนะครับ รับเวลารับนะครับ กลางคืนก็จะมองเห็นไฟหน้าปัดนะครับ หลอดไฟติดปกติทุกอย่างนะครับ
เพลงนี้มาฝาก
หมดเลยนะครับ แล้วก็ลดส่วนส่วน
เมื่อชาติก่อนไว้ จึงต้องตก
นอนช่วงแรกเด้อช่วงที่สองตื่นเช้าขึ้นมากินเลยครับสองช่วง
ครับ
ครับผม
และเอ็นทูเลยครับ
ที่เก้าหกคาเฟ่คอฟฟี่
สื่อสร้างสรรค์งานคลื่นเสียง
ทัพบกทัพเรือตำรวจ เขาอวดเรื่องแฟนนักหนาทำไมน้องลูกทัพฟ้า
เป็นบากกว่า และในทางตรงข้าม
เอาสร้อยเอาแหวนมาห้อยคอ มันก็ดูดีมีสง่าราศี
จำใจยอมรับบทโศก
พ่อแม่เอ๋ยน่าจึงจะเว่าดอก
อันนี้ เอ เอ็ม นะครับคลื่น เอ เอ็ม นะครับ
ตอนข้างใครจบ ตอนที่เธอ
คลื่น เอ เอ็ม ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คลื่น เอฟ เอ็ม นะครับ
นำแนะนำ
ขึ้นเทิงรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทโศกตามเรื่องราวเขาสมมุติ
ด้านข้างก็จะเป็นไม้สักนะครับสวยนะครับ
ชื่อว่าภายนอก
จำเด้อเจ้า คนปอน
กลิ่นหอมฟุ้งของอาราบิก้า ท้าพิสูจน์ได้
หักสักเมืองเลย ฝากทั่วเป็นเคย
มาฝากน้ำตัวหลวงพ่อ
ครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับขนาดนะครับกว้างนะครับ สามสิบสามจุดห้าเซนติเมตรลึก ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรสูง เจ็ดจุดห้าเซนติเมตรนะครับ Make in Belgium นะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยแล้วก็รับดีนะครับ เสียงดีด้วยครับ นิ่มนวลนะครับ
ความรักโอ้มันห้าม นาอย่าเพราะการพูด
ใจ ให้เจ้า
Stereo tuning ก็ขึ้นปกตินะครับ
แรงสูง บิวปิดผมขาวง่ายๆ ภายในห้านาที
เบอร์รี่ จอและที่นี่ยังเป็นศูนย์ติดตั้งระบบ
ถนนอุบลเขืองในเลยส
Big เอฟ เอ็ม เสนอข่าวจากศูนย์ข่าว
เวลา
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับจูนเนอร์วินเทจสวยคลาสสิกมาจากเยอรมันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ